ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
กลับมาพบเหมือนเดิมนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง สเปเชียลครับกับผมฟีรัชดลนอสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงประเด็นร้อนๆแบบ issue นะฮะในช่วงของบันเทิง On Stage วันนี้มีอะไรบ้างติดตามกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวรอบปฐมทัศน์ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนจะเข้าฉายกันจริงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ กับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของขุนพลเพลงใต้เอกชัยศรีวิชัย ที่ขนทัพนักแสดงเลือดทักษิณมาโชว์ฝีมือกันเพียบ ทั้งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซีศิวัฒน์สนเดอะสตาร์กับแก่นของเรื่องที่หยิบเรื่องราวของสัจจวาจามาถ่ายทอด ผ่านความรู้ความเชี่ยวชาญศิลปะระดับมรดกโลกอย่างมโนรา พิธีกรรม มานำเสนอในบทของภาพยนตร์ ซึ่งหนังยังไม่ทันฉายในเมืองไทย ก็มีนายทุนต่างชาตินั้นซื้อไปฉายแล้ว หลายประเทศทั่วเอเชีย
เหมรยเป็นภาษาบาลี ภาคใต้เขาใช้เรียกกันตอนที่บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรขอความสำเร็จให้เกิดขึ้น จะบอกว่าเป็นหนังผีก็ได้ หรือจะบอกว่าเป็นหนังความเชื่อก็ได้ ของความอาถรรพ์เรื่องความศรัทธา ประเพณีวัฒนธรรมของคนภาคใต้ แต่ที่ผมเลือกจะทำเรื่องเหมรย เลือกที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของมโนรา สิ่งลี้ลับเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งแต่เกิดมาเรารับรู้ เรารับฟัง แค่เรายังไม่ได้เห็นจะๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวเรา แต่คนใต้ทุกคนมันอยู่ในเส้นเลือดทุกคน มันก็เลยกลายมาเป็นภาพยนตร์เรื่องเหมรยบนบาปสาปแช่งในเวอร์ชั่นที่เอกชัยศรีวิชัยกำกับครับ
มาต่อกันที่ประเด็นของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับที่ก่อนหน้านี้นั้นเพิ่งประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำมาแต่ดีครับที่ไม่มีใครเป็นอะไรถึงเจ้าตัวนั้นออกมาเล่าชัดถึงสาเหตุ แล้วก็วอนขออย่าต่อว่าคนขับ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นซึมเศร้าเนื่องจากรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างมาก ขณะที่สามีอย่างยิวนั้นนะครับก็บอกว่าไม่อยากให้พาลูกออกงานหลังจากนี้
ก็ตั้งสติแล้วก็รีบปีนไปหาลูก แต่ปีนไปไม่ถึงรถคว่ำซะก่อน รถมันพลิกก็เลยแบบว่าตีลังกาแล้วก็พอรถนิ่งอะค่ะ ก็รีบไปยกป้าแนนออก แล้วก็อุ้มลูกขึ้นมาปลอบขวัญเขาแล้วก็บอกใจว่าอย่าร้องอย่าร้อง เขาเป็นซึมเศร้าไปเลย
จริงเหรอซึมเศร้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนตอนนี้หนูพยายามแบบบอกทุกคนว่าอย่าคอมเมนต์อะไรที่มันแรงเกินไปเพราะว่าสภาพจิตใจคนเรามันไม่เหมือนกัน ก็คงน้อยลงค่ะ แต่จะให้ขาดเลยหรือเปล่าก็อาจจะไม่เพราะว่าในใจก็อยากให้เขาซึมซับอยู่นะ คือถ้าเล่นใกล้ๆในปริมณฑลอะไรเงี้ยก็อาจจะพาไปดูหมามีร้องเพลงบ้าง อยากให้เขาเห็นในความเป็นอาชีพของแม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าช่วยบินหน่อยเถอะปีนี้ฝึกบินให้หน่อย
เออ
ฝึกหน่อยอะไรเงี้ย
คือ คือตอนนี้เจนนี่ก็ยังกลัวเครื่องบินอยู่เหรอยังยัง
กลัวค่ะ
panic อยู่
ก็เดี๋ยวว่าจะเริ่มฝึกปีนี้ค่ะ
และสำหรับช่วงคนดังออนสเตจวันนี้นะฮะมากันที่ซูเปอร์สตาร์สาวเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างอั้มพัชราภาไชยเชื้อครับที่ล่าสุดเนี่ยถูกจับตามองเรื่องหัวใจอีกแล้วนะฮะหลังหลายคนลุ้นว่าเอ๊ะจะมี return กับอดีตหวานใจหนุ่มหรือเปล่าแถมในปีนี้เองนะฮะหมอดูชื่อดังยังทักด้วยว่ามิถุนายนนี้เนี่ยน่าจะมีเนื้อคู่แถมเจ้าตัวนั้นนะครับก็แบบบอกครับว่าเอ๊ะคู่ของนนกุลและก็แอฟทักษอรนั้นนะฮะก็เป็นแรงบันดาลใจบอกครับว่าเธอนั้นต้องมีคู่ให้ได้
ปีหน้าจะมีที่ผ่านมาก็บอกเลยว่าไม่ได้อยากมีเลยเพราะว่าเห็นที่ผ่านมาก็มันก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีดีกว่าแล้วมันสบายใจ แต่คิดว่ามิถุนาหน้าจะมีแฟนอ๋อเหรออาจารย์ช้างเขาบอกว่าอาจารย์ช้างบอกอ้าวปีนี้จะมีอะไรดีๆขึ้นมานะเพราะอาจารย์ช้างไม่เคยพูดเลยว่าอาจจะมีจากเก้าอี้ข้างๆข้างๆต้องมีปีหน้า ถ้าไม่มีเราก็จะไปเอาเพื่อนกระเทยมานั่ง
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับพระเอกหนุ่มคนนี้ดีกว่าครับเจ้าของรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนั่นเองนั่นก็คือพี่โออนุชิตครับที่ล่าสุดเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวคมบันเทิงของเราครับว่าในปีนี้นั้นนะฮะจะมีผลงานอีกเพียบเลยทีเดียวประเดิมด้วยซีรีส์ที่หลายคนนั้นน่าจับตามองกันนะฮะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องของการรวมเอาวงการสายแดนมาไว้นี่เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ
Beating Again ครับขยับหัวใจมาใส่จังหวะทางไทย พี บี เอส ครับก็เป็นละครแหละครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นละครที่เกี่ยวกับการเต้นเป็นสิ่งที่โอรักทั้งสองอย่างก็ได้มารวมกันในโปรเจกต์เดียวก็รู้สึกรู้สึกดีกั้งโซฟี่มนก่อนไปซ้อมเต้นกันมาแล้วก็รู้แล้วพอเห็นสามคนมาซ้อมด้วยกันโอ้รู้แล้วว่าทำไมต้องเป็นเราสามคนถ้าเต้นหนักขนาดเนี้ย ก็ก็รู้สึกตื่นเต้นก็คือเหมือนได้ซ้อมเต้นด้วยกันฮะในเรื่องการแสดงเดี๋ยวคงต้องไปกระโดดลงหน้าเซตอีกทีนึงแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยตอนตอนซ้อมเต้นด้วยกันอยู่ในห้องซ้อมนี่นึกว่าซ้อมแข่งเต้น
โอ้โห เห็นรายชื่อขนาดนี้แล้วนะครับ ก็น่าจับตามองกันจริงๆนะฮะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิลยืนหนึ่งแคร์บิลที่แคร์ผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย จะไปเต้นบ้างฮะ